เด็กจ๊ะดูไปดูมาเจ๊ว่าหนูก็หน้าตาจิ้มลิ้มดีนะหนูอยากเป็นตุ๊ดไหมลูก
ตุ๊ดคืออะไรเหรอ
ตุ๊ดก็คือสุดยอดของสิ่งสวยงามไงลูกมันเท่มากๆเลยนะ
ดูโหจริงเหรอเท่ไปเลยเอาสิเอาสิเด็กๆอยากเป็น
เดี๋ยวเจ๊จัดเต็มให้
นี่เท่แล้วเหรอพี่ศรีสวัสดิ์
โอ้ยน่ารักจะตายมาเลยลูกมาเลยลูกเดี๋ยวเจ๊ให้ลองชุดอื่นอีก
อ่ะแล้วนี่อะไรอีกเนี่ย
เติมนั่นนิดเพิ่มนี่หน่อยรับรองเท่สมใจอยากเลยล่ะลูก
อู้อันนี้ด้วยเหรอ
อุ้ยชุดนี้ก็น่ารัก
ลองดูก็ได้
กระโปรงตัวนี้ก็สวยรัดเวอร์เด็กปั้นของเจ้
มึงอย่าพาน้องกูไปเสียหมานะอีองอีสัตว์
แล้วมึงเสือกอะไรแมวจันทาน
อีชิบหาย
ควายเพื่อน